ผมได้สร้างเกมที่เล่นยากขึ้นมาเกมหนึ่งนะฮะ ซึ่งเจ้าเกมนี้มีชื่อว่า Hard เก้าสิบหก ซึ่งคอนเซปต์เกมเนี่ยก็ตามชื่อเกมเลยฮะ คือผมต้องการให้เกมนี้เป็นเกมที่เล่นยาก แต่ผ่านได้ไม่ได้ยากจนเกินไปหรือว่ายากที่สุดในโลกอะไรประมาณนั้นนะฮะ แต่คือไม่ผ่านง่ายๆแน่นอนฮะ หรือคุณคิดว่าคุณผ่านได้แบบชิวๆล่ะ <laughs> ก็มีแต่ต้องลองแล้วล่ะฮะ เพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่า skill play ของแต่ละคนจะอยู่ในระดับไหนนะฮะ ผมแค่สร้างเกมนี้ให้ตัวผมเล่นผ่านยากเอง แล้วก็เอามาให้พวกคุณเล่นนะฮะ โอเค เกริ่นมาพอสมควรแล้ว ถ้าพร้อมแล้วก็ enjoy ฮะ เอาละฮะ ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผม zblood96 นะฮะ จุดเริ่มต้นของเกมนี้มันอาจจะไร้สาระไปหน่อยนะฮะ ผมเริ่มทำโปรเจกต์นี้เพราะว่าอากาศร้อนฮะ ใช่ฮะ นั่นแหละฮะ ผมคิดแค่นั้นเลยฮะ แล้วก็ทำเลย คือตอนแรกอะผมกะทำเป็นมินิเกมเลยที่แบบเล่นสั้นๆ แล้วจบเลยอะไรประมาณนั้น แต่พอทำไปได้สักพักหนึ่งคือ คือมันไม่มีอะไรเลยเว้ย มันไม่มีความสนุก คือผมนั่ง test ไปหลายรอบแล้วมันแบบสัมผัสถึงความเป็นเกมไม่ได้เลยนะฮะ ผมก็เลยทำการตัดไอเดียนี้ทิ้งไป ไปไกลๆเลย เอาเป็นว่าไอเดียนั้นมันไม่เคยมีมาก่อนแล้วกันนะฮะ เพราะผมโยนทิ้งถังขยะไปแล้วนะฮะผม หลังจากนี้จะเป็น step ในการทำเกมนะฮะ อันดับแรกเลยคือผมได้ทำการวางคอนเซปต์ใหม่ทั้งหมดนะฮะ โดยเกมนี้จะต้องเป็นเกมที่เล่นยาก ผมจะทำเกมนี้ออกมา สอง แพลตฟอร์มนะฮะ เป็นแนวตั้งเหมือนกัน นั่นก็คือบน พี ซี และก็ Android นั่นเองฮะ สะดวกแบบไหนก็โหลดแบบนั้นไปเล่นนะฮะ โอเค อันนี้จริงแล้วตัวละครหลักที่ผมได้ดีไซน์นั้น ก็ยังคงเอาไอเดียจากอากาศร้อนเข้ามาใส่อยู่นะฮะ มันเลยส่งผลให้ผมดีไซน์ character หลักของผู้เล่นออกมาหน้าตาประมาณนี้นะฮะ และวิธีการผ่านแต่ละด่านของเกมนี้ก็คือผู้เล่นจะต้องทำการกำจัดศัตรูในแต่ละด่านนะฮะ ซึ่งด่านหนึ่งก็จะมีแค่ตัวเดียวนะครับผม และผมได้ทำมาทั้งหมด เก้า ด่าน ซึ่งศัตรูในแต่ละด่านนี้ก็จะมีความสามารถแตกต่างกันออกไปนะฮะ แต่จะมีสิ่งเดียวที่เหมือนกันนั่นก็คือความยากยังไงล่ะ ถ้าพร้อมแล้วก็มาดีไซน์ character พร้อมกันเลยฮะ เมื่อดีไซน์ครบทุกตัวแล้วก็ทำการ Import เข้าโปรแกรม Unity นะฮะ ทำการ Set Animate ให้เรียบร้อยนะฮะ เมื่อตัวละครทุกตัวสามารถที่จะขยับได้แล้ว ทีนี้ก็ถึงขั้นตอนของการ บ้านะ เวลานั้น มาถึงแล้วอย่างนั้นเหรอ เวลาของการเขียนโค้ด มหกรรมอดนอนกำลังเริ่มต้นขึ้นแล้วยา ผมก็นั่งทำการ coding pattern การโจมตีต่างๆ ให้กับศัตรูนะฮะ แล้วก็การ control ของตัวละครนะฮะ รวมไปถึงคำสั่งต่างๆ ที่จำเป็นต่อเกมนะฮะ บวกกับการทำ ยู ไอ แล้วก็เอฟเฟกต์ต่างๆ เพิ่มเข้าไปด้วยนะฮะ ซึ่งศัตรูแต่ละด่านเนี่ยผมใช้เวลาไปตัวหนึ่งก็ประมาณ หนึ่งถึงสาม วันนะครับผมโดยเฉลี่ยนะฮะ เดี๋ยวนะ ตัวละ สาม วันงั้นเหรอ สาม หนึ่ง สาม สาม สอง หก สาม สาม เก้า สาม แปด ยี่สิบสี่ สาม เก้า ยี่สิบเจ็ด ผมใช้เวลาในการ coding ตัวละครศัตรูทั้ง เก้า ตัวเป็นเวลา ยี่สิบเจ็ด วันโดยเฉลี่ยนะฮะ แม่เจ้านานอะไรขนาดนั้นฟะและในเมื่อระบบเกมทุกอย่างพร้อมแล้วนะฮะ ก็ถึงเวลาของการทำ บี จี เอ็ม หรือว่า Background Music ให้กับเกมเราแล้วนะฮะ ซึ่งตอนแรกเนี่ยผมกะจะทำด่านละเพลงเลยนะฮะ ก็จะเป็นทั้งหมด เก้า เพลง แต่พอดีขี้เกียจฮะ ซึ่งผมก็พยายามจะทำให้มันออกแนวแบบ cyberpunk ให้มันมีความเป็นอิเล็กทรอนิกส์ มีความสนุก มีความมันนะฮะผม เอาจริงๆส่วนตัวผมก็ชอบเพลงแนวนี้อยู่แล้วฮะ แต่ด้วยประสบการณ์ในการทำดนตรีหรือว่าเสียงเพลงผมเนี่ยมันค่อนข้างที่จะน้อยนะฮะ ผลลัพธ์ที่ออกมามันก็ได้ประมาณนี้แหละฮะ สุดฝีมือเลยจริงๆฮะโอเค และที่จะขาดไม่ได้เลยนะฮะ นั่นก็คือ Sound Effect ของเกมนั่นเอง ซึ่งผมบอกก่อนเลยนะฮะว่าทุก sound เนี่ยผมทำการอัดขึ้นมาใหม่เองทั้งหมดนะฮะ และก็ทำการดัดแปลงใส่เอฟเฟกต์นู่นนี่นั่น จนมันพอที่จะนำมาใช้งานได้จริงๆนะฮะ โอเค แต่เดี๋ยวก่อน แล้วไหนล่ะตัวละครที่ เก้า นี่มันมีแค่ แปด ตัวไม่ใช่หรือไง ถูกต้องแล้วฮะ ตัวละครตัวที่ เก้า หรือตัวสุดท้ายนี้ผมไม่ได้ใส่เข้ามาในคลิปวิดีโอนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าอยากรู้ว่าเป็นตัวอะไรก็ คุณก็ต้องทำการกำจัดศัตรูทั้ง แปด ตัวให้หมดก่อนนะฮะ ตัวเกมถึงจะ unlock ศัตรูตัวที่ เก้า ให้นะครับผม ใครเล่นผ่านโดยที่ตายไม่ถึงร้อยรอบได้นี่ถือว่าสุดยอดนะฮะ ถือว่าคุณเก่งในระดับหนึ่งเลยนะครับผม เอาเป็นว่าสู้ๆนะฮะ เป็นกำลังใจให้ ถ้าหัวร้อนก็หาอะไรเย็นๆมาดื่มนะครับผมระหว่างเล่นนะฮะ อันนี้เป็นคำแนะนำจากจากผมเองนะครับผมที่ <laughs> หัวร้อนชิบโอเค ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะฮะ ก็คิดว่าไม่น่าจะมีอะไรแล้วล่ะ ก็แค่ทำเกมมาให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนได้เล่นกันนะครับผม ก็เช่นเคยฮะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวไปก่อน แล้วเจอกัน มีเก้าด่านแต่มึงมึงไหวแค่ไหนก็แค่นั้นแหละ กูไม่บังคับหรอก
ไปเก้าด่านเอาสบาย
อย่าขิงแน่
ถ้าเล่นไม่ไหวกูแฮกโชว์เลย เริ่มร้อนแล้วเนี่ย
มีความพยายามแค่นี้เองเหรอ ดูดูถอนถอนหายใจ
Never give up ไปกูอะ
ใจเย็นใจเย็น
สามช่างร้อนเหลือเกิน เดี๋ยวเปิดหน้าต่างก่อนแป๊บนึง
<laughs> ทำไมวะ
ร้อน
เพื่อนทำไร ทำไมหัวเราะ เฮ้ยเป็นไรเนี่ย ดูดูมันดูมันดูมัน
<laughs> เดี๋ยวเราละ ปึ๊บโอ้ย เมื่อกี้เหลือช่องว่างเยอะไงแต่นี้เหลือแคบแล้ว โอ้ย เอ้ยลบลบลบลืม ลืมไปเมื่อกี้โอ้ย
เออเออเออ ไม่ <laughs> เฮ้ยเราปล่อยอะไรเยอะแยะเนี่ยไม่คิดจะหายไปด้วยนะไอ้ไอ้ ไอ้ที่ปล่อยไปแล้วอะ
ผมขอไปทานข้าวก่อนต้องไปกินข้าวเติมพลังก่อนฮะ
เอาเอาหนีเฉยอะไรเนี่ย <laughs> ไม่ผ่านก่อนนะไม่ได้ไม่ได้ผ่านก่อนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้กินข้าวครับ